เชื่อไหมครับว่า ความเจริญของหาดใหญ่เริ่มจาก Henry Ford แต่สิ่งที่กำลังฆ่าเมืองนี้คือมือถือในมือคุณ ยินดีต้อนรับสู่ลับหลังข่าว วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกความจริงที่น่าตกใจของเมืองหาดใหญ่ครับ เดิมทีหาดใหญ่คือป่าพรุที่คนไม่กล้าอยู่ แต่จุดเปลี่ยนคือสงครามโลก และรถยนต์ฟอร์ดโมเดลที โลกต้องการยางพาราไปทำล้อรถ หาดใหญ่จึงตื่นขึ้น ในฐานะชุมทางรถไฟ เพื่อขนยางส่งออกไปสิงคโปร์ เมืองถูกสร้างโดยคหบดีชาวจีน อย่างตระกูลจิรนคร และซีกิมหยง ผู้สร้างตำนานตลาดกิมหยงอันโด่งดัง แต่ความจริงคือ หาดใหญ่เติบโตมาแบบเมืองชายแดน ที่ขับเคลื่อนด้วยเศรษฐกิจใต้ดินมูลค่ามหาศาล สามปัจจัยหลัก น้ำมันเถื่อนที่ถูกกว่าไทย และสินค้าหนีภาษีจากมาเลเซียที่ทะลักเข้ามาขายในตลาดกิมหยง และ สาม ธุรกิจสีเทาและอบายมุขที่ดึงดูดเพื่อนบ้านให้ข้ามฝั่งมาหาความสำราญที่หาไม่ได้ในประเทศตัวเอง ภาพจำในอดีต ใครมาหาดใหญ่ต้องหิ้วเครื่องใช้ไฟฟ้า แอปเปิลช็อกโกแลต แต่วันนี้ภาพเหล่านั้นกำลังจะหายไป เพราะ Digital Disruption เข้ามาทุบหม้อข้าวใบใหญ่นี้ ตลาดหนีภาษีตายสนิท เพราะทุกคนกดสั่งของถูกได้จากมือถือ บ่อนการพนันซบเซา นักเล่นหันไปพึ่งพนันออนไลน์ นายทุนต้องดิ้นรนปรับตัวไปทำธุรกิจสีเทาในโลกเน็ตแทน ธุรกิจสีเทายามราตรีพังพินาศ แอปพลิเคชันทำให้ผู้ซื้อผู้ขายเจอกันโดยตรง ตัดวงจรคนกลางทิ้งไปอย่างราบคาบ สิ่งที่เหลือรอดและยังเฟื่องฟู มีเพียงน้ำมันเถื่อน บุหรี่เถื่อน และยาเสพติดเท่านั้น วิกฤตน้ำท่วมใหญ่ปี หกสิบแปด คือสัญญาณเตือน หาดใหญ่จะอยู่ต่อไปอย่างไร หากเส้นเลือดใหญ่ที่เป็นธุรกิจสีเทาถูกตัดขาด บัณฑิตจบใหม่ต้องหนีเข้ากรุง เพราะเมืองไม่มีงานรองรับ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่คนหาดใหญ่ต้องขบคิด จะสร้างเสน่ห์ใหม่ หรือปล่อยให้หาดใหญ่ตายไปกับยุคเก่า นี่คือความจริงที่ลับหลังข่าวนำมาฝากครับ ติดตามความจริงที่คุณอาจไม่เคยรู้ได้ที่ ลับหลังข่าว Investigative Reporting Excellence.